เพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2ครับเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2เบอร์ 2จริงๆแล้วมันก็ไม่เล็กนะเบอร์ใหญ่อยู่นะครับ เบอร์ 2นี่จะออกหน่อดีมากๆนะครับเพชรน้ำผึ้งครับ เพชรน้ำผึ้งที่ออกหน่อได้ดีตลอดทั้งปีครับชุดนี้ ออกหน่อดีตลอดทั้งปี ขยันออกหน่อจริงๆครับชุดนี้ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2นะครับเบอร์ 2แต่เง่าไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่ดู นี่ครับไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะครับ เบอร์ 2เพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2แต่ เท่าขวดน้ำดูไม่ออกเลยนะครับว่ามันเป็นเบอร์อะไรแต่จริงๆแล้วตัวชุดนี้เป็นชุดเบอร์ 2นะครับชุดเบอร์ 2ผมมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เงาใหญ่ๆนะครับเงาใหญ่ๆมากๆเลยนี่ครับนี่ครับประมาณนี้เลย เงาใหญ่ ชุดเบอร์ 2นะครับชุดเบอร์ 2ครับบงหวาน รสชาติกรอบอร่อย หวานกรอบอร่อยชุดนี้นะครับ นี่ครับชุดนี้เลย บงหวาน เบอร์ 2กรอบ แตกหน่อให้หน่อตลอดทั้งปีนะครับ เบอร์ 2นี่ให้หน่อตลอดทั้งปีแล้วก็ให้หน่อดกมากๆท่านที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับชุดนี้เป็นชุดที่หาไม่ง่ายเลยนะครับชุดที่หายากอยู่นะ แล้วก็เป็นชุดพิเศษที่เตรียมความพร้อมไว้สำหรับท่านที่สนใจจริงๆรักที่จะปลูกจริงๆรักและก็ชอบที่จะปลูกนะครับเอาคนที่รักจริงๆนะครับ วันนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเบอร์ 2เพชรน้ำผึ้งครับ เบอร์ 2ที่เป็นเบอร์ที่ออกหน่อได้ตลอดทั้งปีแล้วก็ออกหน่อดีมากเลยนะครับ ชุดพิเศษนะครับโทรสายตรงหรือว่า add ไลน์มาที่ผมได้เลยนะครับ093 965 4964นะครับชุดพิเศษมากๆสวยมากๆนะครับบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2เป็นชุดที่คัดเลือกแล้วสำหรับท่านที่สนใจที่จะปลูกบงหวานนะครับ เพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2ที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปีโทรสายตรงหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ 0939654964 ครับ